สวัสดีครับพวกเพื่อนๆไม่มีอะไรมากผมอะ มาขอ ระบายไอ้กลุ่มเพจปลอมของคุณตันนะ แม่งแชร์กันจริงแชร์จัง แล้วให้ผมอะ แชร์ตามด้วยอะอยากได้อยากได้พอไปดูเพจจริงๆอะ ของคุณตันคุณตันบอกให้รายงานเพจปลอม จนเดี๋ยวนี้ไม่รู้เลย ว่าเพจอะ จริงของคุณตันจะเป็นยังไงอะดูแค่รู้ว่า11 ล้านวิว11 ล้านไลค์ แม่งเอ้ยเห็นหน้าตาผมอ้วนอ้วนอย่างนี้ มึงอยากให้กูเป็นควายมากเลยที่กดไลค์กดแชร์กูก็อยากได้ ใช่ว่าไม่อยากได้ของ แต่ไอ้พวกเพจปลอมอะเลิกเหอะ กูรำคาญ ไม่อยาก กดแชร์ให้คนนู้นคนนี้เขาด่าหัวเอา หน้าตากูก็อ้วนอยู่แล้วอย่าให้กูต้องเป็นควายเลย เลิกครับ อย่าทำให้กูเกิดกิเลสเลย ขอร้อง ลำบาก ลำบากกูแชร์มาก ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบอึดอัดใจ